กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน มาพบกับช่อง พ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษคนกันเองอย่าเกรงใจกันเด้อ มื้อนี้กะ คือเก่าพ่อใหญ่หวังบ่ว่าง ก็ต้องเป็นลูกชายสุดที่รักเนาะ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยว ตลาดท่าน้ำนนท์มื้อนี้ก็จะพาไปเบิ่งว่าตลาดท่าน้ำนนท์มันเป็นจั่งใด วันนี้ก็ เดินทางทางเรือนะคะ อันนี้ก็ขึ้นจากท่าพายัพนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ท่าใกล้ที่พักนะคะ ฝั่งนี้มันก็จะไปทาง เอเชียทีคนะคะ ฝั่งนี้ไปทางเอเชียทีคไป เอ่อ โรงพยาบาลศิริราช นะคะไปสะพานสะพานพระรามแปด นะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เรือมาเทียบท่านะคะ นี่ อันนี้ก็เรือเพิ่นมาจากท่าน้ำนนท์เนาะพี่น้อง ถ้าจะไปท่าน้ำนนท์นะ ก็ต้องนั่งเรือไปขึ้นฝั่งนู้นไปทางนู้นนะคะ อันนี้ก็คือทางนู้นก็คือไปท่าน้ำนนท์ นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เรือก็มาแล้ว นะ เดี๋ยว เราก็ไปรอขึ้นเรือกัน นะคะ อันนี้ก็ขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังเดินทางจะไปท่าน้ำนนท์ อันนี้ก็จะเป็นกรมกรมชลประทานนะคะ อ่าส่วนด้านโน้น
ท่าเรือต่อไป เกียกกาย Next pier
อันนี้ก็บรรยากาศภายในเรือเนาะพี่น้อง
เกียกกาย
เนี่ย ก็มีสองข้างทาง ค่ะเรือสองข้างทาง อันเจดีย์อันสีทองอันนั้นก็จะเป็น รัฐสภาใหม่นะคะ ที่เขากำลังสร้างนะคะกำลังสร้างยังไม่เสร็จ นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างฝั่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริษัทบุญรอดนะคะ บริษัทบุญรอด นะคะ เป็นบริษัทของสามีของคุณนุ่นวรนุชนั่นเองนะคะ อืม ด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหลังเรือ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเรือขนทรายเนาะเรือขนทรายนะเขาจะขนทรายไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ทั้ง ทั้งยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่ อะไร อันนี้ก็จะเป็นรัฐสภาใหม่นะคะที่กำลังสร้างอยู่ นะคะ ก็สวยดีนะคะสวยดี อันนี้ก็สร้างได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว รัฐสภาอันนี้อันนี้จะเป็นทางด้านหลังนะ ทางด้านหน้ามันก็จะอยู่หน้าถนนตรงที่เขาชุมนุมเมื่อเดือนที่แล้วอันนั้นเขาเรียกทางด้านหน้า อันนี้เป็นทางด้านหลัง ของรัฐสภานะมันก็จะมีท่าท่าเรือนะคะ ท่า ก็จะมีท่าเรืออยู่ด้านหลังนะคะ สำหรับนั่งเรือหนีนะคะโอ้โหแจ้งแม่ว่าไม่ใช่ค่ะ ซูมให้ดู งามบอกพี่น้องอ่างามอยู่งามอยู่ใครอยู่ ใหญ่มากนะคะ ที่ใหม่ใหญ่กว่าที่เดิมประมาณ สิบเท่านะคะ ที่เดิมนี่เล็กมาก สำหรับรัฐสภานะ ตายนะคะ
เกียกกาย สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
เรื่องนี้ก็ไฮเทคเนาะ
เกียกกาย
เวลาหอ
เกียกกาย
ท่าเรือมันก็จะมี
For passengers alighting here,
วิดีโอบอก
please stand by at the exit.
ผู้ โดยสารว่าฮอดสถานีใดสถานีใด
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
สถานี สถานีต่อไปเป็น สถานีอะไรอย่างเงี้
Please mind the gap between the boat and the pier.
ย ค่ะผู้ใดสิลงสถานีนั่นก็ต้อง
ท้ายเรือ วัดสร้อยทอง วัดสร้อยทอง For passengers alighting here, please
อันนี้ก็จะเป็นวัดสร้อยทองนะคะวัดสร้อยทองผู้ใดเคยได้ยินชื่อเสียงก็จะรู้จักเด้อวัดสร้อยทอง
the boat and the pier.
เขาไปข้างในสวยงามเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่จอดเด้อเพราะว่า บ่มีผู้มาขึ้น ถ้ามีผู้ขึ้นเขาก็สิยืนท่าตรงโป๊ะเรือนะคะแต่บ่มีผู้ใดยืนท่าบนโป๊ะเรือเขาก็สิบ่จอดนะคะเขาก็สิไปเลยนะคะ
ท่าเรือ
เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
พระรามเจ็ด
ถ้าเขาจะเข้าโป๊ะนะคะ ก็จะมีการเป่านกหวีดนะคะ ก็จะเป็นลูกเรือ นะคะ เป่านกหวีดเพื่อให้คนขับรู้นะคะว่า โป๊ะนี่มีคนลง หรือมีคนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจอดโป๊ะนะคะ หรือถ้าโป๊ะใดบ่มีคนยืนรอหรือบ่มีคนลงเขาก็สิเป่าให้สัญญาณว่าบ่ต้องจอดนะคะ เขาก็สิฮู้กันเนาะมันจะเป็นสัญญาณบอกของคนขับนะคะ เหตุผลที่เขาต้องใช้นกหวีดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องของเรือนะคะ อาจจะเป็นอาจจะเสียงดังด้วยหนึ่ง สองก็อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่มันชัดเจน กว่าโทรโข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นกหวีดก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เสียงดังที่จะสามารถสู้ เครื่องยนต์ของเรือได้ หรือว่าสู้กับคลื่นของน้ำได้นั่นเองนะคะ อ่ะนะคะไปกันต่อเลย เดี๋ยวสิให้เมืองต้อนเขา จอดโป๊ะเนาะ ว่าว่าลูกเรือที่เขามีหน้าที่ เป่านกหวีดให้กับคนขับ เนี่ยเขาเวลาจอดโป๊ะเขาทำยังไง นะ เดี๋ยวอ่ะอันนี้ก็ถึงโป๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า พี่ที่เขาให้สัญญาณกับคนขับ เมื่อถึงโป๊ะแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะให้สัญญาณ นี่ก็จะมีสัญญาณ อ่ะ เมื่อสัญญาณเสร็จเขาก็จะโดดลงโป๊ะแล้วดึงเชือกไว้เพื่อไม่ให้เรือมันเคลื่อน เพื่อที่จะให้เรือ เพื่อที่จะให้หางเรือนะคะ เทียบกับ โป๊ะเพื่อให้คนที่ลงและขึ้นนะคะ จะได้ไม่ตกน้ำนะ พอเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเป่าให้สัญญาณไฟนะคะ โอเค ไอเดินทางต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ มันก็ฮอดอ่าสถานีปลายปลายทางแล้วเนาะ ไอ้อะ ทุกคนเขาก็ มันก็สิ้นสุดที่สถานีนี่เนาะ ทุกคนก็เตรียมตัวจะลงเรือกันแล้ว นะคะ ถ้าว่าลงท่านี่ก็ เขาก็สิไล่ลงนะคะ <laughs> ถ้าว่าลง นั่งไปเกาะเกร็ดนะคะ มันก็จะมีเรือรับจ้างพาไปนะ แต่ไม่รู้ราคาว่ามันจะแพงไหม อันนี้สามารถต่อเรือไปเกาะเกร็ดได้นะคะ แต่มันน่าจะเป็นเรือของเอกชนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าราคามันแพงไหม หรือใครจะนั่ง ไปต่อรถเมล์ก็ได้นะคะ ไปท่าน้ำนนท์เพราะว่าจากท่าน้ำนนท์ไปเกาะเกร็ดก็ไม่ไกลเท่าไหร่ นะคะ นะคะหมดระยะแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวลงกันแล้วนะคะ แล้วก็ก็เดี๋ยวหนูก็จะเตรียมตัวลงแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูชัด จะให้ดูเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็น ท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะ
กรุณาเตรียมตัวลง Passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็อ่านี่อันนี้คือท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะนี่จะให้ดู
The gap between
นี่นี่คือท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะก็คือหมดระยะที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยว หนูลง เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงเรือก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปบนท่าน้ำนนท์ไปดูตลาดท่าน้ำนนท์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่หลาย ๆ คนเคยได้ยินท่าน้ำนนท์ท่าน้ำนนท์นะคะ วันนี้ก็จะพามารีวิวให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวลง นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงท่าน้ำนนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้จะเป็น ท่า ท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะ นี่ก็จะมีคนมานั่งเล่นบ้าง หรือว่า มารอขึ้นเรือบ้างนะคะ เลยในนี้ก็จะมีทั้ง เรือ ข้ามฝั่งแล้วก็เรือ ไปสาทรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง พ่อใหญ่หวัง ไทบ้านศรีสะเกษ คนกันเองอย่าเกรงใจกันนำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ